วิธีเข้าฌานและการเพ่งกสิณ ที่ได้ยินกันจนคุ้นชินโสตประสาทว่าพระป่าธุดงค์กรรมฐาน ท่านนั่งเข้าฌานแล้วเกิดคุณวิเศษต่างๆเป็นการได้ยินได้ฟังโดยไม่เข้าใจว่าฌานคืออะไรกันแน่ เมื่อได้อ่านฌานสมาบัติวิธีสร้างพลังอำนาจจิตแล้วคำว่าเข้าฌานจะไม่เป็นความลึกลับดำมืดสำหรับท่านอีก ฌานสมาบัติวิธีสร้างพลังอำนาจจิต การนั่งสมาธิฝึกจิตอันที่จริงเป็นเรื่องเก่าแก่โบราณมีมาก่อนสมัยพุทธกาลเสียอีก ผู้ฝึกจิตได้แก่พวกที่เข้าไปอยู่ป่าบำเพ็ญตบะให้เกิดองค์ฌานขึ้นในตน เรียกกันว่านักพรตโยคีฤาษีหรือไม่ก็ดาบส ท่านเหล่านั้นรู้จักดีว่า จิตของมนุษย์มีพลังอำนาจซ่อนเร้นอยู่อย่างลึกลับ สังขารร่างกายมนุษย์ฝึกให้แข็งแรงทรงพลังได้ ด้วยการทำกายบริหารออกกำลังกายทุกส่วนให้กล้ามเนื้อมีเรี่ยวแรงซึ่งเป็นกำลังแบบภายนอกต้องเคลื่อนไหวจึงจะก่อเกิดพลัง สำหรับกำลังภายในอันได้แก่พลังจิตสวนทางต่างกับการฝึกร่างกายโดยสิ้นเชิง ฝึกจิตคือการทำให้จิตยุติบทบาทไม่เคลื่อนไหวถึงขั้นสงบแน่วนิ่งเป็นหนึ่งเดียว ความนิ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งพลังอำนาจจิต นิ่งบ่อยเข้านานเข้า ช่ำชองการฝึกจิตให้อยู่นิ่งมากเข้า จิตจะมีฤทธิ์เดชขึ้นได้เป็นมหัศจรรย์เช่นที่พวกโยคีฤาษีไพร เข้าป่าไปบำเพ็ญตบะฝึกจิตถึงขั้นเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติอันเป็นขั้นที่แสดงฤทธิ์ได้ เนรมิตสิ่งของจากอากาศว่างเปล่าให้เกิดเป็นวัตถุมีสภาพได้ เมื่อผ่านวันเวลาเนิ่นนานมากจนนับไม่ถ้วนปี โลกวิวัฒนาการสู่ยุควิทยาศาสตร์ อิทธิฤทธิ์ของโยคีฤาษีดาบสกลายเป็นตำนานโบราณดึกดำบรรพ์เล่าขานสืบๆกันมาจนกลายเป็นนิยายจักรจักรวงวง ที่ตัวเอกไปศึกษาวิชากับพระฤาษีผู้เฒ่าในอาสมกลางป่าหิมพานต์ ฤาษีสำเร็จถึงฌานสมาบัติแล้วอุปมาเหมือนคนเดินเข้าถ้ำซึ่งสุดทางถ้ำเป็นผนังหินผาทึบตัน เมื่อพระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นในโลก พระบรมศาสดาทรงค้นพบความจริงว่า ความทึบตันนั้นมีหลืบหินแฝงเร้นเป็นช่องว่างอยู่ สามารถก้าวออกมาจากถ้ำไปพบโลกใหม่อันวิเศษมหัศจรรย์ โดยอาศัยวิปัสสนากรรมฐานอันประกอบไปด้วยสติและปัญญาอันปรีชาชาญเจาะทะลุม่านลึกลับดำมืดให้กลายเป็นความสว่างกระจ่างใส พบพระนิพพานอันเป็นแดนเกษมอมตะนิรันดร์กาล พ้นการเกิดแก่เจ็บตายอย่างเที่ยงแท้แน่นอน พุทธศาสนาจึงให้พุทธบุตรฝึกจิตจวบกระทั่งสำเร็จโลกิยฌาน แต่ไม่ให้ยึดติดอยู่กับฌานขั้นนั้นเพราะเป็นฌานที่ข้องอยู่กับทางโลก มีได้ก็เสื่อมได้ ให้ก้าวเดินไปตามครรลองครองธรรมดังที่พระบรมศาสดาทรงแผ้วถางเส้นทางไว้ให้เมื่อ สองพัน ปีเศษมาแล้ว คือโลกุตตรญาณอันทำให้รู้แจ้งโลกเหนือโลกและพ้นโลกไปสู่ความเป็นผู้ยั่งยืนอมตะถาวร เท่าที่กล่าวมาแล้วจะเห็นได้ว่ามีคำที่คล้ายกันอยู่สองอย่างคือฌานกับญาณ ฌานหมายถึงการเพ่ง สำหรับผู้ที่นั่งสมาธิได้แก่เพ่งอารมณ์กรรมฐานจนจิตสงบรวมแน่วนิ่งเป็นหนึ่งเดียวเรียกว่าเอกัตตา ซึ่งเป็นบาทฐานของความสำเร็จทั้งปวง เมื่อเพ่งเพียรจนกระทั่งจิตถึงเอกัตตารมณ์ ย่อมบังเกิดฌานทัศนะขึ้นตามลำดับขั้น ญาณ ได้แก่การรู้แจ้งเห็นความเป็นจริงของจิตที่ไม่ใช่รู้ด้วยการฟังการจดจำจากตำราการตรึกนึกคิดเอาเอง ซึ่งไม่อาจตัดกิเลสได้แม้แต่นิดเดียว เหตุเพราะจิตซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานไม่ยอมรับสิ่งที่ว่านั้น ต้องให้จิตยอมรับเองจึงจะได้ ฉะนั้น ญาณจึงเกิดขึ้นมีขึ้น ในผู้ที่ฝึกปฏิบัติจิตถึงขั้นสูงก้าวถึงขั้นวิปัสสนาญาณ ซึ่งได้แก่ตัวปัญญานั่นเอง เพราะวิปัสสนาหมายถึง การใช้ปัญญาวิมุตติขณะอยู่ในสมาธิ ซึ่งเป็นคนละระดับกับปัญญาธรรมดาที่เราท่านใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้ใดกล่าวว่านั่งลืมตาอยู่ในนรกก็ใช้ปัญญาประหารกิเลสได้ ผู้นั้นกล่าวค้านพุทธพจน์เพราะความสงบในองค์สมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อก้าวถึงคณิกะสมาธิเป็นเบื้องต้น และก้าวต่อไปถึงสมาธิในลำดับสูงขึ้น วิปัสสนาญาณหมายถึง ญาณในขณะที่ปฏิบัติวิปัสสนาธุระ จวบกระทั่งก้าวถึงอาสวัคยญาณ คือญาณที่รู้จักกระทำให้กิเลสเหือดหายไปจากกมลสันดานอย่างสิ้นเชิงไม่เหลือเศษ ฌานมีแปดขั้นเรียกว่าสมาบัติแปดแบ่งออกเป็นรูปฌานสี่ขั้นและอรูปฌานสี่ขั้น ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะรูปฌาน ดังที่พระบรมศาสดาพิจารณาแล้วว่าพอเพียงต่อการเป็นบาทฐานให้ก้าวถึงธรรมวิเศษของพระองค์ ถ้าเพ่งเพียรจนครบสมาบัติแปดย่อมอุปมาเหมือน เราท่านจะขึ้นรถเมล์ไปเมืองนนท์แต่นั่งเลยเรื่อยเฉยไปถึงเมืองปทุมเสียก่อน จากนั้นนั่งรถเมล์ย้อนกลับมาที่เมืองนนท์อีกประมาณว่าเปลืองเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ องค์ฌาน ฌานเรียกเป็นองค์คือองค์ฌาน รูปฌานมีองค์สี่ได้แก่ หนึ่ง ปฐมฌาน สอง ทุติยฌาน สาม ตติยฌาน และสี่ จตุตถฌานเรียกเช่นนั้นตามที่ใช้กันเป็นมาตรฐานแต่จะเรียกว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ก็ได้ไม่ผิด ปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่ง เริ่มต้นจากโยคีบุคคล คำที่เรียกใครก็ได้ที่นั่งสมาธิ ท่องบนบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ พุทลมเข้าโธลมออกลมเข้าลมออกคือหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละ หรือจะบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหังหรือนะมะพะทะหรือเมตตา หรือบริกรรมอะไรตามที่พระอาจารย์กำหนดให้ภาวนาก็สุดแท้แต่ เมื่อจิตเข้าถึงความสงบผ่านระดับคณิกะสมาธิคือสมาธิเบื้องต้น ก้าวขึ้นถึงอุปจารสมาธิอันเป็นสมาธิขั้นกลาง เฉียดใกล้จะถึงขั้นสูงคืออัปปนาสมาธิ สิ่งที่ปรากฏขึ้นกับโยคีบุคคลคือวิตกวิจารปิติสุขและเอกัตตารมณ์ การมีอารมณ์จิตแน่วนิ่งเป็นหนึ่งเดียว ไม่แส่สายวอกแวกเชื่อว่าเข้าถึงปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่ง ทุติยฌานหรือฌานที่สอง ตอนนี้วิตกวิจารหายไปเองเป็นอัตโนมัติ ไม่ต้องใส่ใจว่าทำไมจู่ๆก็หาย โยคีบุคคลจะเหลือแต่ปิติสุขและเอกัตตารมณ์คือจิตสงบรวมเป็นหนึ่งอยู่ในองค์สมาธิ ตติยฌานหรือฌานที่สาม ปิติหายไปอีกเป็นอัตโนมัติ ไม่ต้องใส่ใจว่าทำไมหาย ตอนนี้จะเหลือแต่สุขและเอกัตตารมณ์มีจิตสงบนิ่งตลอดเวลา จตุตถฌานหรือฌานที่สี่ สุขหายไป เหลือเพียงเอกัตตารมณ์การมีจิตสงบรวมเป็นหนึ่ง ลมหายใจสงบไปด้วยคล้ายหยุดหายใจตั้งแต่ผ่านฌานที่หนึ่งมาแล้ว โยคีบุคคลพึงเข้าใจว่า ความตายไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะระหว่างเข้าฌาน จิตจะเกิดพลังอำนาจทำให้ขุมขนทั่วร่างรับเอาออกซิเจนในอากาศได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยมีใครตายเพราะเข้าสมาธิเจริญฌาน ตลอดเวลาที่จิตเป็นเอกัตตารมณ์หรือการที่จิตรวมเป็นหนึ่งด้วยความสงบแน่วแน่ อารมณ์อื่นใดไม่อาจแทรกเข้ามาได้รวมทั้งกิเลสด้วย วาระจิตเท่าที่ผ่านฌานขั้นต่างๆโยคีบุคคลจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าถึงขั้นใดแล้วสามารถสอบจิตได้ด้วยขั้นตอนเช่นที่ว่า อารมณ์ฌาน อารมณ์ในองค์ฌานที่เรียกว่า วิตกวิจารปิติสุขเอกัตตาจนถึงอุเบกขาในขั้นอัปปนาสมาธิ โยคีบุคคลพึงทราบว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นเช่นไรกันบ้าง วิตกที่เป็นอารมณ์ในการเข้าฌานสมาบัติช่วงแรกๆเริ่มที่นั่งสมาธิ ไม่พึงเข้าใจตามศัพท์ที่ชาวบ้านร้านตลาดคุ้นชินคือวิตกทุกข์ร้อนถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบวิตกในองค์ภาวนาตอนแรกเริ่มว่าเหมือนลงมือตีระฆังขึ้นครั้งแรกมันดังกังวานเป็นเสียงทึบๆเท่านั้นต่อเมื่อตีซ้ำอีกทีเสียงระฆังจะกังวานก้องกระหึ่มไปไกลขึ้นมาทันที โบราณอาจารย์จึงเปรียบเทียบเป็นวิจารเหมือนเสียงกระหึ่มของระฆัง คือได้ผลจากการตีระฆัง สำหรับการเจริญฌานสมาบัติเท่ากับได้ผลจากการปฏิบัติขึ้นแล้ว วิจารมีลักษณะนุ่มนวล ประคองจิตไม่ให้พลัดตกจากองค์สมาธินั่นเอง หาใช่เป็นศัพท์อย่างชาวโลกที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นกันอึงแต่อย่างใดไม่ ปิติและสุข ที่เป็นอารมณ์ในฌานคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าปิติสุข คือความมีจิตใจผ่องแผ้วอิ่มเอิบซาบซ่านถึงขั้นที่สุขเหนือสุขอื่นใดที่เคยพบผ่านในชีวิตแต่ปิติ ซึ่งก็หมายถึงความอิ่มเอิบใจ อันเป็นผลที่ได้จากการนั่งสมาธิถึงขั้นเข้าสู่ความสงบทางจิต ซึ่งโยคีบุคคล ต้องเกิดปิติด้วยกันทั้งสิ้นแต่อาการของปิติ จะผิดคาดหมายอย่างใหญ่หลวง และมีแตกต่างผิดแผกกันไป ปิติใครปิติมันไม่เหมือนกันในทุกคน